สี่ อันดับมือถือกล้องดีคุ้มค่าน่าใช้งานในราคาไม่เกิน สี่พัน บาท ฉบับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ รุ่นแรกหรืออันดับที่ สี่ จะเป็น Infinix Hot ยี่สิบ ไอ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว Android สิบสอง หน่วยความจำให้มาเยอะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แถมยังมีแรม สี่ กิก มีกล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก สิบสาม ล้าน อีก สอง ตัวจะเป็นกล้อง คิว วี จี เอ มีระบบสแกนและนิ้วมือ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ราคาจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท บางร้านก็ขายถูกมากๆ ราคาไม่ถึง สามพัน บาท ถ้าอยากได้จอใหญ่ แบตอึดความจำเยอะ แถมยังรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีระบบสแกนและนิ้วมือ ราคาถูก และมีกล้องหลังถึง สาม ตัวก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า ซึ่งก็ไม่ได้แรงอะไรมากมาย ใช้งานทั่วไปลื่น แต่จะไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกม โดยรวมก็ถือว่าเหมาะสมกับราคา อันดับที่ สาม Tecno Spark เก้า ที จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว แถมยังมี Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ Android สิบสอง กล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก สิบสาม ล้าน กล้องวัดระยะ สอง ล้าน และกล้อง คิว วี จี เอ จุดเด่นจริงๆของรุ่นนี้ก็คือกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีระบบสแกนและนิ้วมือ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ปัจจุบันมีราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าอยากได้มือถือจอใหญ่ Refresh Rate สูง แบตอึดฟีเจอร์ครบ มีระบบสแกนนิ้ว รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีจุดเด่นในด้านการดีไซน์ และการถ่ายเซลฟี่ก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio จี สามสิบเจ็ด แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก ใช้งานทั่วไปลื่นแต่ไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกม จุดขายของรุ่นนี้ก็คือมีสเปคในส่วนอื่นที่น่าสนใจแล้วก็มีจุดเด่นในด้านการถ่ายเซลฟี่ ถ้าอยากเล่นเกมพวก Free Fire หรือว่า อาร์ โอ วี ก็แนะนำให้ปรับกราฟิกเป็นระดับกลางหรือเป็นระดับต่ำก็แล้วกัน อันดับที่สองจะเป็น Nokia ห้าจุดสี่ รุ่นนี้เปิดตัวออกมาค่อนข้างนาน จุดเด่นก็คือจอ หกจุดสามเก้า นิ้ว หน่วยความจำเยอะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซี พี ยู ค่อนข้างแรงอย่าง Snapdragon หกหกสอง ถึงจะเปิดตัวออกมาค่อนข้างนาน แต่ก็มีกล้องหลังถึง สี่ ตัว กล้องตัวหลัก สี่สิบแปด ล้าน Ultra Wide ห้า ล้าน อีก สอง ตัวที่เหลือจะเป็นกล้องมาโครและกล้องวัดระยะความละเอียด สอง ล้านพิกเซลเท่ากัน กล้องหน้าส่วนใหญ่ราคานี้จะมีความละเอียด ห้า ล้านหรือว่า แปด ล้านพิกเซล แต่รุ่นนี้มีความละเอียดค่อนข้างสูงถึง สิบหก ล้านพิกเซล มีระบบสแกนและนิ้วมือ สเปคที่ต่ำกว่ารุ่นอื่นก็คือไม่รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ และมีแบตเตอรี่แค่ สี่พัน มิลลิแอมป์ แต่ก็มีราคาถูกกว่าอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท ถ้าชอบในการดีไซน์ หรืออยากได้ความคุ้มค่ามีครบทั้งสเปคแรง ความจำเยอะกล้องหลัง สี่ ตัว มีระบบสแกนนิ้ว กล้องหน้าความละเอียดสูง ดีไซน์สวยคุ้มค่าราคาถูก รุ่นนี้ก็จะน่าสนใจมากๆ ถ้าเทียบกับราคาถือว่า ซี พี ยู ค่อนข้างแรง ใช้งานทั่วไปลื่น เล่น Free Fire อาร์ โอ วี ได้แน่นอน รุ่นสุดท้ายของวันนี้จะเป็น Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สี่ จุดเด่นก็คือจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว Android สิบสอง กล้องหลังความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ตัวที่สองจะเป็นกล้องวัดระยะ สอง ล้านพิกเซล รุ่นนี้มีกล้องหลังแค่ สอง ตัว รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ที่เด่นกว่ารุ่นอื่นก็คือชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ ราคาแพงกว่าเพื่อนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เป็นรุ่นที่จอใหญ่แบตเยอะชาร์จไวกล้องความละเอียดสูง เป็นมือถือของแบรนด์ดังหาซื้อง่าย และมีคุณภาพกล้องค่อนข้างดี ซี พี ยู ค่อนข้างเก่าอย่าง MediaTek Helio พี สามสิบห้า ใช้งานทั่วไปได้ แต่ไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมเลย แถมยังให้หน่วยความจำภายในและแรมมาค่อนข้างน้อยกว่ารุ่นอื่นแค่ สามสิบสอง กิก อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการใช้งาน แต่ก็ซื้อ Micro เอส ดี card มาใส่ได้ ถ้าชอบมือถือ Samsung อยากได้ราคาถูกจอใหญ่แบตเยอะกล้องความละเอียดสูงรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ และเน้นการใช้งานทั่วไป ถ่ายรูปในชีวิตประจำวันก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย ถ้าชอบรุ่นไหนก็ไปหาดูตามห้างหรือตามศูนย์บริการใกล้บ้าน ถ้าศูนย์บริการไม่มีก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ผมไม่ได้ขายเองไม่ได้เป็นรับสปอนเซอร์จากใคร แต่เพื่อความปลอดภัยทุกร้านก็ผ่านการตรวจสอบและก็คัดกรองมาอย่างดี เชื่อถือได้และขายของแท้ทุกร้านแน่นอน ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ